ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
มาดูข้อ 29 กันต่อนะครับ ข้อ 19 มาถึง if you touch Mona Lisa it will be ruined ถ้าคุณไปจับโมนาลิซาซึ่งคือภาพนะครับ เป็นภาพโมนาลิซานะครับ it will be ruined มันจะถูกทำลาย มันจะเสียหายนะครับ you นะครับ แล้วก็ touch it นะครับ การที่เราบอกมาก่อนว่าการที่คุณไปจับโมนาลิซาเนี่ย มันจะเสียหายนะ อย่างที่พี่มาถ้ามี if เนี่ย การใช้ will จะเป็นตัวที่แสดงถึงความรุนแรงสูงสุด ความแน่นอนสูงสุด แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าจับเนี่ยมันพังแน่นะครับ ถ้าใช้ will แบบนี้มันพังแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นเพื่อเขาเลยมีมา you touch it นะครับ ซึ่งถ้าจับแล้วพัง เราก็ควรที่จะไม่จับใช่ไหมครับ ควรที่จะไม่จับ ซึ่งมันควรจะแรงระดับไหน มันควรจะแรงระดับไหน โมนาลิซาเท่าที่ทราบกันนะครับ ก็เป็นรูปภาพที่โคตรล้ำค่า คงจะอยู่ในระดับที่ห้ามจับโดยเด็ดขาด ในสี่ตัวเลือกนี้ครับ มีตัวไหนถึงระดับห้ามจับโดยเด็ดขาดไหมครับ มีครับ นั่นคือตัว A ครับ must not นะครับ ถ้าใช้ must must not นะครับ จะหมายว่าห้ามโดยเด็ดขาด ห้ามแทบทุกกรณี ถ้า don't need to จะเป็นยังไงครับ don't need to แปลว่าไม่จำเป็นที่จะต้องจับ แปลว่าอะไรครับ จับได้ แค่ไม่จำเป็นที่ต้องจับ ไม่จำเป็นต้องจับหรอก แต่จับได้ไหม จับได้ ซึ่งมันจะดีมากถ้ามันจับได้ขึ้นมาไม่ดี don't have to เหมือน don't need to ครับ ไม่จำเป็นต้องจับ แปลว่า จับได้ไม่จำเป็น แต่จับได้ก็ไม่โอเค should not ไม่ควรสูงขึ้นมาหน่อยสูงกว่าหน่อย แต่มันก็แค่ควรไม่ควรนะครับ ซึ่งความรุนแรงความห้ามเนี่ย มันยังสู้ must ไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อที่ควรตอบคือ must not และถามว่าข้อนี้ไม่มี must ขึ้นมา มี 3 ตัวเลือก don't need to don't have to should not ขึ้นมา ต้องตอบอะไรครับ ต้องตอบ should not นะครับ แต่ว่าข้อนี้มี must not มาข่มบารมีของ should พอดี ก็เลยทำให้ข้อนี้ต้องตอบข้อ A นะครับ must not นะครับ โอเคนะครับ ข้อนี้ไม่มีอะไร ก็ต้องจำไว้เสมอนะครับว่า must นะครับจะสูงสุดในเชิงของเรื่องการบังคับนะครับ แล้วรองลงมาก็เป็น should นะครับ have to ก็จะระดับเดียวกับ must นะครับ แต่ don't have to เนี่ยคนละเรื่องกับ mustn't เลยนะครับ โอเคนะครับ ข้อ 29 แค่นี้ครับ